ครับ <laughs> สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้พาออกทะเลจับปลาชิงช่าง <laughs> ถ่ายทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติ นี่ครับ จะไปทะเลนี่สวยงาม ธรรมชาติบรรยากาศดีๆ ดอกไม้สวยงามทางลงไปแพปลา ทางนี้เขาลงไปในแพ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ลงไปแพลงไปแพวันนี้ลม แข็งแรงดีนี่ได้กินหรือเปล่าอันนี้ พายุ ลมพายุพายุพายุเข้า ลมลุยลุยเลยดิ ได้กินไม้เนี่ยได้กินหรือเปล่านะเนี่ยลูกพี่ ลมแข็งแรงดี <laughs> สั่งลุกลบบ้านดีกว่าเนาะ สั่งลบบ้านดีกว่าว่านี่ ได้ไป แต่เข้าไป เป็นลมพี่น้องเอ้ยเป็นลมเป็นคลื่นเนี่ย ไปป่ารถเราจะไปทำงานทำการจอดทิ้งไว้อย่างนี้พี่น้องเอ้ยไม่มีโจรไม่มีโบราณบ้านเรา ก็ยาว ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน กุญจอกกุญแจไม่ต้องถอด <laughs> ไป ลงข้างในอ่ะ อยู่สบายพี่น้องเอ้ยอันนี้ไม่มีรถลาอะไรก็ไม่หายไม่ ลมแล้วค่ะ ลมมันแข็งดีนี่ขาไปได้เออ ลมไม่แข็งมันได้ว่างแล้วลมแข็งแข็งให้ไปก็ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ ช่องทำมาหาแดกสวัสดีครับ